เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง บักหุ่งต้นเดียวกัน แต่ว่าหน่วยบ่คือกันค่ะ อันนี้หน่วยยาวค่ะ อันนี้หน่วยเทิงๆ น้อยๆ ล่างๆ ทางล่างใหญ่ๆ นี่ อันนี้หน่วยป้อมค่ะพี่น้อง แปลกบ่ ต้นเดียวกันแต่ว่าบ่คือกันเนาะ
นี่ มึงเป็นไผนี่ มึงเป็นไผ เบิ่ง กูดมกลิ่นเบิ่งก่อน เหม็นๆ หอมๆ สิเหม็นหรือสิหอม เอาลองเบิ่งใหม่ก่อน หอมอยู่ เอ้า เอ้า หม่องนี้ดาก เหม็นอยู่ เหม็นอยู่ แต่ว่าก็มัก มักแนวเหม็นๆ เอาซิมเบิ่ง เบิ่ง แนบแนบแนบ รสชาติใช้ได้ กลิ่นใช้ได้ เบิ่งหม่องนี้ โอ้ย หม่องนี้ก็หวาน
เอาดีๆ เด้อ เอาดีๆ เด้อ ไปไหน มาดมก่อน ไปไหน จะไปไหน เธอกลับมาดมก่อน
บ่ บ่ กูไปแล้ว เหม็นเว้ย อุ้ย